สามสิบสอง อารักขทายกะวรรค หมวดว่าด้วยพระอารักขทายกะเป็นต้น หนึ่ง อารักขทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอารักขทายกะเถระ พระอารักขทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สร้างรั้ว และได้ถวายอารักขา แด่พระมุนีพระนามว่าธรรมทัสสี ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ ผู้คงที่ สอง ในกัปที่ร้อยสิบแปดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงได้บรรลุความสิ้นอาสวะ เพราะผลกรรมวิเศษนั้น สาม คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอารักขทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้ อารักขทายกะเถราประธานที่หนึ่งจบ.